สวัสดีค่ะยากลับมา อัปเดต ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะอีกเช้ามื้อนึง ตังมีตัง ตังมี <laughs> ตรวจงานอีกแล้ว เวียดเวียด ห่วงลูกเพิ่น มื้อนี้ก็สิก่อ นี่พี่น้องก็สิแล้วเนาะมื้อนี้มือก่อ มันนี่ก็แล้ว แต่ก็สิเหลือห้องน้ำสิแล้วเพราะห้องน้ำไปตรวจ ตาก่อน แล้วอยู่ทักหน้านี่ก่อมื้อนี้ เวียดเวียด เดี๋ยวอย่าไปกินข้าวน้องออกมา <laughs> เพิ่นห่วงลูกเพิ่น ขนอิฐก่อนเท่า ให้ปู่ขนอิฐย่าอัดคลิปแล้วย่าก็สิไปปล่อยควายเลี้ยง ปูน้องปามน้องปาม บ่เคยเฮ็ดเวียกหนักน้องปามยังบ่มาอันหิวอยู่ปูนมื้อนี้ ยังอยู่ นี่ไข่แตกหรือใดแล้ว น้องปามบ่เคยเฮ็ดเวียกหนักจักเที่ย <laughs> มาหิวปูนมาขนอิฐ น้องปูเพิ่น น้องปูก็สิผสมปูน มื้อนี้ห้องน้ำ สร้างทั้งนึงก็หอกก่อห้องน้ำทั้งนึงก็ไปก่ออิฐมอน เบา
หายมันเห็นมาอยู่
2 โมงกว่าตลอดละ อาปู
โอ้ยเนาะ นี่ตัดเขาดีขนาดเราตังเนาะ พูดห้าคนห่วง ห่วงลูกเพิ่น
สั้นทุดๆอีกคนงานผู้หนึ่งกับพันในมาอยู่2 โมงกว่าล่ะ บัดเฮ็ดกายไปปัญหาเสียค่าเสียเวลาเด้ เอามันมาและเดี๋ยวพระพ่อญาว่าคือวานพ่อมาสัน มาสายยังบ่พร้อมอีกบ่ เออ
มึงก็ได้ยางมา
กันครับแม่ไม่ขี่รถ
ผมน้ำหนามึงบ่
<laughs>
ลงโตกันเลยคนละเม็ดละเม็ดไปเลยมึงแก่เขาไปเลย
น่ะ
เงินไปซื้อ ของกับลุง
เอาอีกแล้ว
เหยียบอีหยังอีก เหยียบอะไร เจ้ามัดดีแล้วเขาก็ได้ลื้อมุมนั่นอีกที่เจ้า
เสร็จแล้วพี่น้อง เคลียร์ แจกน้ำมันนี่ออกกสิทัดสากกับก้อหมองนี่แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็เสร็จ งานก่อ เหลือแต่งานสาก กับแยกน้ำค้างมันนี่เนาะแยกออก
นี่ผมเนี่ยที่บอกว่าเล็กพอครับ
ผ่อนหน่อยนะหญิงนะ คุณนิ้ง ผ่อนก่อน ทำอะไร
ดูสิค่ะ
จ้าก่อน ย้อมผมแล้ววันนี้ย้อมก็บ่ละเอียดเลยยังเป็นดอนอยู่ <laughs> โอ้พองบ่ได้เอาน้ำมาใส่ไว้หมาอยากน้ำ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาแคทนี่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ